ไม่ยึดติดกับสิ่งใด ใจจึงไม่ทุกข์ ทุกสิ่งในโลกนี้ย่อมมีการเปลี่ยนแปลง เคลื่อนไหวตลอดเวลาไม่หยุดนิ่ง จงพยายามอย่ายึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าเป็นของเรา หรือว่าต้องเอาให้ได้ จงพยายามทำจิตให้เหมือนน้ำบนใบบัว แต่ไม่ยึดติดกับใบบัว คือสามารถอิงอาศัยอยู่กับโลกนี้ได้เต็มที่ แต่ไม่ไปยึดถือมันว่าจะเอาอะไรทุกอย่างมาเป็นของเรา ไม่ต้องอยากเป็นเจ้าของมัน เมื่อใจไม่หวงแหน ยึดติดผูกพันกับมัน ความทุกข์หรือความสูญเสีย ก็จะไม่เกิดขึ้น ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นล้วนเกิดขึ้นมาจากเหตุและปัจจัยเสมอ เพราะเหตุนี้จึงทำให้เกิดผลเช่นนี้ เราจึงมีทางเลือกที่จะป้องกันหรือแก้ไขปัญหานั้น โดยคิดให้สบายใจ พินิจพิเคราะห์ให้ถ่องแท้ถึงเหตุที่ทำให้เกิดผล มากกว่าจะมามัวพูดถึงความผิดพลาด ขอให้มีกำลังใจเสมอว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกให้กับเราเสมอ แล้วจึงมองหาหนทางแก้ไขที่หลากหลาย แล้วจะพบหนทางดีที่สุดแล้ว จึงเลือกเส้นทางที่ถูกต้องที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าต่อไป ทำให้ชีวิตผ่อนคลายจากปัญหา เบาบางลงและหมดไปในที่สุด